สังคมแห่งสันติสุขเกิดจากทุกมิติร่วมกันพัฒนา โดยเฉพาะเยาวชน บุคคลสำคัญที่จะเป็นนักออกแบบสร้างสรรค์สังคมแห่งอนาคต จึงจำเป็นอย่างยิ่งในการร่วมกันปลูกเมล็ดพันธุ์เยาวชนคนอาสา สู่การเป็นผู้นำแห่งความหลากหลายในชายแดนใต้ ศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ จึงจัดกิจกรรมพัฒนาเครือข่ายเยาวชนแกนนำพหุวัฒนธรรมจังหวัดชายแดนใต้เพื่อเสริมสร้างสังคมสันติสุขชายแดนใต้ ภายใต้โครงการ โรงเรียนเข้มแข็ง ชุมชนร่วมมือ เสริมสร้างสังคมพหุวัฒนธรรมสู่สันติสุขชายแดนภาคใต้ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยดำเนินโครงการวันที่ ห้า กรกฎาคม และวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมศูนย์ประสานงานการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาชายแดนใต้ วิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษก จังหวัดปัตตานี โดยได้รับเกียรติจากนายนิกรเสงเถียน ผู้อำนวยการศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นประธานพิธีเปิด
กิจกรรมพัฒนาเครือข่ายเยาวชนแกนนำพหุวัฒนธรรมจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อเสริมสร้างสังคมสันติสุขชายแดนใต้นะกิจกรรมดีๆที่ทางศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้จัดขึ้นมีความมุ่งหมายนะครับที่เราอยากจะให้ทางคุณครูลูกนักเรียนนะครับในการเสริมสร้างบรรยากาศที่ดีในการอยู่ร่วมกัน
ยี่สิบ สถานศึกษา คือแผนงานกิจกรรมหรือโครงการที่จัดขึ้นโดยศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ร่วมกับส่วนราชการในส่วนของการจัดการศึกษา และก็น้องๆจากทีมสานฝันนะครับ
เป็นพี่ๆที่เป็นเยาวชนที่ดำเนินการสิ่งดีๆนะครับ และก็สามารถเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆทุกคนได้นะครับ
ซึ่งหลักสูตรของโครงการมุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพนักเรียนจากจำนวน ยี่สิบ โรงเรียน สู่การเป็นแกนนำเยาวชนอาสาสมัคร ผ่านกิจกรรมต่างๆ อาทิ กิจกรรมขยับก้าวเต็มพลัง ผู้นำพัฒนาสังคม กิจกรรมออกแบบสังคม Design Thinking กิจกรรมผู้นำเยาวชนปักธงอาสา หลังจากเครือข่ายเยาวชนเรียนรู้หลักการเขียนโครงการอย่างสร้างสรรค์ เยาวชนได้ลงพื้นที่ปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสาในแต่ละพื้นที่ทั้งในโรงเรียน ชุมชน และสถานที่สำคัญของจังหวัดชายแดนภาคใต้ จากภาคทฤษฎีสู่การปฏิบัติ ขยับสู่การสะท้อนคิด เครือข่ายเยาวชนแกนนำพหุวัฒนธรรมจังหวัดชายแดนใต้ ได้ร่วมกันถอดบทเรียน ผ่านกระบวนการต้นไม้อาสาสร้างสุข กิจกรรมวงล้อมความสำเร็จจิตอาสา ที่สำคัญคือการนำเสนอผลงานกิจกรรมจิตอาสาจำนวน ยี่สิบ กิจกรรม โดยพบว่าทุกๆกิจกรรมจากการดำเนินงานของแกนนำเยาวชนอาสาตั้งอยู่บนเจตนาการมีส่วนร่วมต่อการแก้ไขปัญหาสังคมในทุกมิติ สามารถนำความหลากหลายซึ่งเป็นต้นทุนของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้บูรณาการได้อย่างสร้างสรรค์
การทำความดีหรือการสร้างการอยู่ร่วมกันที่ดีในสังคมสามารถทำได้โดยเริ่มที่ตัวเรา เริ่มที่คนรอบข้างตัวเรา เริ่มจากสังคมที่อยู่รอบตัวเราภายในโรงเรียน แล้วนำไปสู่ครอบครัวนำไปสู่ชุมชน แล้วท้ายที่สุดครับในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แห่งนี้ก็จะได้รับแนวทางและก็รับเอาสิ่งดีๆถึงวิถีของการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรม
ศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้เชื่อมั่นว่าเมล็ดพันธุ์เครือข่ายเยาวชนแกนนำพหุวัฒนธรรมจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เข้าร่วมโครงการ จะเติบโตเบ่งบานเป็นเยาวชนบุคคลคุณภาพสร้างสังคมสันติสุขชายแดนใต้ต่อไป
รู้สึกภูมิใจมากๆค่ะที่ได้เป็นตัวแทนคัดเลือกที่เข้ามาร่วมในค่ายนี้ค่ะได้พัฒนาตัวเองได้ช่วยเหลือสังคมในการเป็นผู้นำสามารถเผยแพร่ดึงคนอื่นเข้ามาให้เป็นภาวะผู้นำด้วยค่ะหนูได้การจัดทำโครงการค่ะการพัฒนาตัวเองค่ะศึกษาในการทำโครงการเพื่อจะไปเผยแพร่ให้กับ สังคมได้รู้ค่ะว่าการเป็นผู้นำการเป็นจิตอาสาเป็นสิ่งที่ดีมากค่ะอยากบอกว่าอยากให้โครงการนี้ทำอยู่เรื่อยๆในทุกๆปีค่ะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีต่อพวกหนูมากๆเลยค่ะทำให้พวกหนูได้โชว์ศักยภาพตัวเองและได้พัฒนาตัวเองด้วยค่ะ
รู้สึกดีใจและก็ภูมิใจในตัวเองมากๆครับที่ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมวันนี้เพราะรู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่สามารถพัฒนาตนเองได้ครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเข้าสังคม และก็พัฒนาในด้านความรู้ต่างๆครับคิดไม่ผิดเลยครับที่ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับครับก็คือได้รู้จักตัวเองมากขึ้นครับจากการทำแบบทดสอบได้รู้จัก design thinking หรือว่าการออกแบบโครงการที่ทำให้เราเนี่ยสามารถคิดโครงการเพื่อนำไปต่อยอดในการทำสิ่งต่างๆ ได้ครับ
ไม่ใช่เฉพาะนักเรียนนะคะที่ได้ความรู้ได้กลับไปใช้ คุณครูเองนะคะก็ได้เอาความรู้ในกิจกรรมเนี่ยไปต่อยอดให้กับเด็กในโรงเรียนอีกแล้วก็เอาไปใช้ในโรงเรียนโดยเฉพาะ ความสัมพันธ์ระหว่างหมู่บ้านชุมชน ซึ่งบางทีนักเรียนเรียนแต่เฉพาะในโรงเรียนนะคะไม่ได้ไปทำกิจกรรมกับชาวบ้านหรือชุมชนในละแวกนั้นเลย แต่พอมีกิจกรรมนี้ขึ้นมาเด็กก็ ทำจิตอาสาไปร่วมกับชาวบ้าน น้องๆในตาดิกา พอน้องได้กลับไปอยู่ที่โรงเรียนแล้วน้องก็จะมาพูดว่า รอบแรกมาหนูอยากมาอีกและหนูก็อยากจะให้มีแบบนี้อีกเรื่อยๆอาจารย์คะหนูขอเข้าร่วมกิจกรรมนี้ต่อต่อไป
ประทับใจมากค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ที่นักเรียนได้มาร่วมกิจกรรมกับพี่ๆสานฝันในครั้งนี้นะคะ นักเรียนมีความรู้สึกชอบและก็อยากมาอีก แล้วเป็นการฝึกให้นักเรียนเนี่ยรู้จักความเป็นผู้นำ